เรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคนใช่ไหมลูก
อันนี้อันนี้อันนี้มันคืออะไร
อันนี้คือรีโมทแอร์ลูก
จะหมดแอร์คือหนูนี้นี้ใช่ไหม
อืม ใช่
อันนี้ที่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 อันนี้
อันนี้ที่ไลฟ์สดตา
สุดตา
นี่โน้ตบุ๊กคือไลฟ์สดตา
สุดตา
เออ หนูไลฟ์สดกับตาไหมลูก
ไม่ไป
เหรอ หนูร้องเพลงเป็นเปล่า
ไม่ร้องเพลง
เหรอ ทำไมไม่ร้องล่ะลูก
ไม่เสียงดัง
อ๋อเหรอ เอาดูโรงเรียนได้ร้องเพลงไหมลูก
คอย เดินเดินคอย เดินคอย เดินเดิน คอย
คอย
เดิน
เดินหน่อย คอย คอย
คอยเดินเดิน
เดิน หน่อย
เดินจะไป จับเลย
เออ
พูดราคาปู
อืม ไว้ทาตุ่มกันยุง
แต่ว่าเธอจะให้หนู
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทาให้จ้ะ
หน่อยได้ไหม
เดี๋ยวตาทาให้เนาะ
ปวด ปวดอันนี้ให้หนูใช้ยาหน่อยได้ไหม
อืม โอ้คุณหนูตุ่มเต็มขาเลย
ฮะ ค่ะ
เดี๋ยวตาทาให้นะ
เดี๋ยว หันหนูจะปวดเอง
ยังไม่ไม่เปิดแล้วลูก
อ๋อปิดก่อน
ปิดก่อน
เดี๋ยว
นี่ไง พอ อ่าหนูทา โอ้ หนูบีบจะเยอะเลย มาทาลูก อืม อ่า เช็ดมือนะ เช็ดมือให้สะอาดนะลูก นู่นกระดาษทิชชู่ลูก เช็ดมือทาแล้วกระดาษทิชชู่ไป เช็ดผ้ายายก็ได้ผ้าบาง
พายายมีชื่อ
เออเออนำผ้ามา เออ วางนั่นลูกเช็ดผ้าเลย
อันนี้อันนี้อันนี้
ผ้าเอายาออกนะ เช็ดผ้ายา
หนูจะอาบน้ำ
เออยาออกลูก เช็ดผ้ายาออก
เดี๋ยว ก็อาบแล้ว
สะอาดแล้ว โอเค
เดี๋ยวฮันนี่จะ
ระวังตกนะลูก ระวังตก
เดี๋ยวฮันนี่จะเปลี่ยนชุดก่อนนะ
อะไรนะ
เปลี่ยนชุดก่อน
อืม อ่ะโอเค ลูกขอบคุณคนดูหน่อยลูกขอบคุณแล้ว